คะนมไม่คัดเหมือนตอนคลอดใหม่ๆแต่เวลาน้องดูดก็จะรู้สึกว่านมคัดแบบนี้ปกติไหมคะกลัวน้ำนมหดค่ะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เอ๊ะทำไมนะนมถึงไม่คัดเหมือนตอนคลอดใหม่ๆนะคะอ่ะอธิบายดังนี้ หนึ่งนะคะคุณแม่คุณแม่จะเจอสภาวะนะคะเต้านมคัดตึงอยู่แค่สองกรณี หนึ่งกรณีที่คุณแม่ค่ะคลอดลูกมาพอคลอดลูกนะคะเข้ามาวันที่สาม สี่ ห้า หกนะคะคุณแม่จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเต้านมคัดตึงเออเฮ้ยมีความแบบนมเต็มเต้ามีความแบบเฮ้ยน้ำนมเยอะนู่นนี่นั่นจะอธิบายฟังแบบนี้ค่ะด้วยฮอร์โมนหลังคลอดนะคะหลังจากที่เราคลอดลูกมาด้วยฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ลูกมีการคลอดออกมานะคะเมื่อรกนะคะมีการคลอดออกมาฮอร์โมนของการตั้งครรภ์มันก็จะ drop ลงฮอร์โมนนมแม่มันก็จะพุ่งมากขึ้นพอฮอร์โมนนมแม่มันพุ่งมากขึ้นใช่ไหมคะสมองอะค่ะมันก็จะมีความที่สั่งการเนาะให้เอ่อมีการสร้างปริมาณน้ำนมนะคะในปริมาณที่เยอะเพราะมันไม่รู้ค่ะว่าลูกคุณแม่ต้องการนมเท่าไหร่มันก็เลยอาศัยว่าสร้างไปเยอะๆเลยแล้วกันสร้างไปเยอะๆให้เด็กคนนี้ได้กินนะคะเพราะฉะนั้นคือเต้านมของคุณแม่ค่ะหลังจากที่คลอดมาหากคุณแม่นะคะให้ลูกดูดเต้าอย่างต่อเนื่องหรือคุณแม่นะคะปั๊มนมให้ลูกกินอย่างต่อเนื่องคุณแม่จะรู้สึกว่าเต้าคัดตึงและน้ำนมก็จะเริ่มมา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 และมันจะคัดอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะซึ่งที่มันคัดตึงเพราะมันเป็นผลจากฮอร์โมนที่ชื่อว่าโปรแลคตินนะคะทีนี้พอเข้าสู่หลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วนะคะคุณแม่จะค่อยๆเจอว่าเต้านมของตัวเองไม่ได้คัดตึงเหมือนตอนแรกคลอดมาแล้วนะคะหรือว่าคุณแม่บางคนให้นมมาสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มรู้สึกว่านมไม่ได้คัดเหมือนตอนที่เราอะคลอดลูกมาเลยเฮ้ยนมแม่เราลดน้อยลงหรือเปล่าอธิบายดังนี้ค่ะเนื่องจากว่าตอนที่มันคัดอะหลังจากที่เราคลอดลูกมามันเป็นผลจากฮอร์โมนที่สร้างนมแม่นึกออกไหมคะทีนี้พอเราให้นมลูกไปสักระยะหนึ่ง สมองเริ่มรู้แล้วว่าเอ้าสร้างมาตั้งเยอะไม่เห็นเอาออกไปใช้หมดเลยเพราะฉะนั้นเอาออกแค่ไหนก็สร้างแค่นั้นแล้วกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคัดแล้วแต่ถ้าอยากได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวสร้างให้เท่านั้นนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยจะไม่เจอว่าตัวเองค่ะจะมีสภาวะเต้านมคัดตึงนะคะแต่ถ้าตราบใดเรายังมีการระบายน้ำนมนะคะทุกสองทุกสามทุกสองทุกสามทุกสองทุกสามสม่ำเสมอสม่ำเสมอสม่ำเสมอเหล่านี้ค่ะคุณแม่แทบจะไม่เจอว่าตัวเองมีอาการเข้าเต้านมคัดตึงเลยแต่ยังมีการสร้างน้ำนมทดแทนกลับมาอย่างต่อเนื่องนะคะเอออันนี้คือกรณีที่หนึ่งตอบแล้วนะกับสองคือคุณแม่ค่ะ ปล่อยให้ตัวเองค่ะน้ำนมค้างไว้ในเต้านมนานจนเต้านมมันคัดตึงเพราะคุณแม่หลายๆคนมีความเข้าใจว่าถ้าปล่อยให้เต้านมคัดตึงเนี่ยจะมีปริมาณน้ำนมที่เยอะใช่มันมันมันเยอะใช่ในช่วงที่มันปั๊มออกมามันได้เยอะจริงแต่มันจะหลอกให้คุณตายใจ เพราะกลไกของเต้านมเองมันก็กลัวนะคะว่า กระเป๋าน้ำนมนะคะมันจะมีความสูญเสียสภาพเพราะฉะนั้นเวลาที่มันสร้างน้ำนมตุนตุนตุนเข้ามาเยอะๆใช่ไหมคะและมันไม่ได้มีการระบายออกจากเต้านมมันก็กลัวเต้านมจะได้รับอันตรายมันก็จะสร้างโปรตีนตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อ inhibit หรือยับยั้งบอกว่าไม่ต้องสร้างต่อแล้วไม่ต้องสร้างต่อนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่นะคะไม่ได้หมั่นระบายน้ำนมออกจากเต้าปล่อยให้เต้านมคัดตึงมันจะมาเยอะแค่รอบสองรอบที่คุณแม่ปล่อยให้มันคัดจากนั้นนะคะสมองจะเริ่มสั่งการแล้วว่าไม่ต้องสร้างมาเยอะเพราะว่าเขาก็เอาออกแค่นั้นเองหรือสร้างมาเยอะเขาก็ไม่ได้เอาระบายน้ำนมออกเพราะฉะนั้นลดการสร้างลงโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคือก็เลยตอบคุณแม่ค่ะว่าการที่เต้านมไม่คัดตึงแต่ตราบใดที่คุณแม่ระบายน้ำนมออกสม่ำเสมอทุกสาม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 ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนกลางวันกลางคืนนมแม่สร้างมาต่อเนื่องเต้านมนิ่มๆนะคะดีแล้วเพราะเต้านมนิ่มๆนะคะจะประกอบไปด้วยฮอร์เอ่อนมแม่ส่วนหน้ากับนมแม่ส่วนหลังสิ่งที่เราต้องการคือนมแม่ส่วนหลังเยอะๆใช่ไหมเพราะว่าเรารู้แล้วว่านมแม่ส่วนหลังประกอบไปด้วยโปรตีนกับไขมันถ้าลูกเราดูดนมแม่ถึงนมแม่ส่วนหลังนะคะจะทำให้ลูกเราค่ะน้ำหนักตัวเพิ่มแม่ก็จะผอม slender แล้วก็นมแม่ส่วนหลังเนาะก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของกรดไขมันนะคะที่ช่วยบำรุงนะคะประสาทสมองสายตาของลูกนะคะทำให้ลูกของคุณแม่ค่ะมีพลังสมองที่เพิ่มมากขึ้นอ่าโอเคไหมคะจบไหมเพราะฉะนั้นเคลียร์เข้าใจแล้วก็คิดว่าคุณแม่ที่ฟังอยู่ตรงนี้ก็จะเคลียร์เข้าใจเช่นเดียวกันในเรื่องของอาการที่เต้านมไม่คัดโอเคไหมคะ